สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาสี่โมงเย็นนะฮานอยเฉพาะกิจไม่ออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับออกทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับวันนี้มีเด่นสองกับสามนะเน้นที่สองนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดวินกันไปเลยนะครับถ้าใครชอบวินนะตาสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสองนะครับ สองแปดแปดสองนะจดไปเลยนะครับ ครับตามนี้นะครับสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นนะครับขอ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 บคุณมากๆครับ ครับ ครับ